สวัสดีครับผม อยู่ครัวลุงเฉลียว ลุงเฉลียวทำกับข้าว จะทำสูตรตำปู ตำยังไงไม่รู้เดี๋ยวดูดูวิธีเขาทำ <laughs> ลุงจันทร์ก็ไม่เคยเห็น
ต้อง
<laughs> เนี่ยต้องต้อง ต้มก่อนใช่ไหม
ต้องให้น้ำมันแห้งแล้วก็
น้ำมันแห้งแล้วก็คั่ว
คั่วมันแห้งแล้วค่อย
คั่วให้มันแห้ง
ค่อยปอก
อืม อ่ะ เดี๋ยวรอดูต่อไปก็
คั่วพริก
คั่วพริก กระเทียมหอม ยาหอม <laughs> ดูปูมันออกมันเนี่ย ปูหน้านี้มันเนาะ เนี่ยอันนี้คั่วแห้งแล้ว มันออกเยิ้มเลย มันออกติดกระทะเลย เรียบร้อย ตะไคร้ด้วยใช่ไหม
อืม ใช่
ยาสูตร สูตรลุงเฉลียว ลุงจันทร์ก็ไม่เคยไม่เคยกินนะ <laughs> เมนูบ้านๆนะครับ ไม่ต้อง เอาสูตรมาจากไหน คิดค้นเอาเอง ใช่ไหม
อืม
<laughs> ใส่ใบมะกรูด
แล้วไปลีนแล้วก็ไปกรอบ
อ๋อรีกรอดเลย
วิ่ง
อ๋อต้องเอาไปคั่วต้องเอาไปคั่วอีก
อืม
นี่คั่วให้หอม เหมือนเครื่องลาบเลย <laughs> อ่ะช่วย อ่ะได้ที่แล้ว
กรอบแล้ว
หอมแล้ว อันนี้ตำพริกก่อน
แต่จะเรียกหนูดะ
อืม อืมก็โอบหรอก <laughs> หอมเลยเนี่ย เหมือนเครื่องลาบเนาะ อืม มัน
โอเคโอเค
อืมใส่ปู
เลย
ใส่ปูลงไป เอ๊ะ เหมือนลาบเลยใช่ไหม
อืม ที่ผักเหมือนกันเลย
อ๋อเหมือน
มันก็ลาบ
อ๋อเหมือนเหมือนลาบ
อืม
นี่สูตรบ้านๆอร่อยอร่อย แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ตัวเสริม
อันนี้ใส่ ผักชีต้นหอม
ตัวหอม
ก็ใส่ต้นหอม หากินได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ <laughs> ใส่ผงนัว ใส่ข้าวคั่วไหมนี่
เออ
ฮะ ไม่ต้องใส่เนาะ
ไม่ต้องใส่หรอก
อ๋อ
Ambil nak kurang down.
ใส่เกลือ
เกลือแล้วก็
แล้วมะนาวใส่ไหม
อืม
อ๋อ
นี่เลยชิมเลย
อ๋อ
ทำหนาที่ได้ลักกี้เวงเขาเนาะแต่
อืม ฮะ
ชิมดูอ่ะ
ฮะ
อ่ะชิมดู
อาชิมเบิ้งชิมเบิ้ง เป็นครั้งแรกในชีวิตนั่น <laughs> อืม อร่อย แซ่บ เนี่ยอร่อยอร่อย
มาดักไข่ท้องไปต้องเชะ
มันจะมันๆเนาะ
อืม
ว้า
Par
<laughs>
ราคา
มันจะมันจะ มันๆแล้วก็ หอมตะไคร้ หอมเครื่องที่คั่วนะครับ ตำปูนา ทรงเครื่องเช่น ตำปูนาทรง
ไม่ได้ส่งโว้ยเออ
<laughs> นี
เนี่ย
่
พวกพวงยาไม่เรื่องบา
ไปทำไก่ตอนนี้ต้องสืบเพิ่มนี่คนเองแล้ว
อืมแซ่บๆครับผม
เนี่ย
ครับ อืม อร่อย มันจะหอมเครื่อง ที่คั่วนะครับ เยี่ยม